ต้องขอพูดไว้ก่อนนะครับ สิ่งที่คุณจะเห็นต่อจากเนี่ยมาจากประสบการณ์ส่วนตัว ซึ่งจะไม่เหมือนกับคนอื่นนะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของ FC Stat หรือแม้กระทั่งทีมเนี่ยที่ไม่เหมือนกับคนอื่น ขอเข้าใจประมาณนี้แล้วเราไปเริ่มดูคลิปกันดีกว่านะครับ evernight ความทรงจำธาตุน้ำแข็งที่จะมัน sup สายความทรงจำเนี่ยที่เน้นการ buff ภูตความทรงจำเนี่ยให้แรงขึ้นกว่าเดิมนะ ซึ่งที่แรงที่สุดนะที่เราที่เห็นในตอนเนี่ยดูดีมากๆกับทีมน้องข้าวเลยนะครับใน mechanic ของ evernight เนี่ยก็จะเป็นการอัญเชิญแมงกะพรุนหลังนั้นก็จะระเบิดนะซึ่งการระเบิดตรงนี้มันจะนับว่าเป็นการลดเลือดด้วย มันทำให้เล่นกับน้องข้าวได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็จะมี buff เพิ่มความเสียหายของภูตความทรงจำหรือทำ damage ด้วยตัวเองเนี่ยได้แรงมากๆนะครับ แล้วก็เน้นการลดเลือดเพิ่มเลือดด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปว่าเรานี่แทบจะดูไม่ออกเลยนะครับว่าเล่นกับใครนะ <laughs> เรามาดูกันที่ skill กันบ้างนะครับ โดยเราจะพูดถึงพวก trace กันดีกว่านะ เดี๋ยวเราพูดถึงการอัพกันดีกว่านะครับ ก็คือเราจะอัพทักษะสู้ทั้ง 2 อันก่อนนะ แล้วก็อัพ ulti อัพ skill ต่อสู้แล้วก็พรสวรรค์นะครับ ซึ่งโดย trace เม็ดเล็กๆต่างๆเนี่ยก็จะมีค่าสถานะนี้นะครับ ก็คือเป็น HP เนี่ย 18%นะครับ cri dam เนี่ย 13.3% แล้วก็ cri rate 18.7% นะครับ ถือว่าให้ stat cri rate cri damage แล้วก็ HP เนี่ยที่เราได้ใช้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่เราก็ต้องไปหา speed กันเองนะ ก็ stat ก็มีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของพวกเม็ด trace แล้วก็การอัพ skill นะ ซึ่งในส่วนของ skill นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่พรสวรรค์กันดีกว่านะครับว่าตัวละครตัวนี้มันทำอะไรกันบ้างนะ เพื่อที่จะเห็นภาพรวมของตัวละครก่อนนะว่าเนี่ยมันไปทิศทางไหนนะครับ ซึ่งด้วยความที่ว่าตัวนี้เป็นผ่านความทรงจำนะครับ ซึ่งก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ evernight แล้วก็ในส่วนของภูตความทรงจำนั่นก็คืออีวี <laughs> ก็คืออีวีนั่นเองนะครับที่ภูตความทรงจำนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการที่อาจจะพูดจริงสลับกันบ้างอะไรเงี้ย ก็ขอให้เข้าใจประมาณหนึ่งนะครับ แล้วเริ่มจากตัวพรสวรรค์กันก่อนเลยนะครับ ก็คือง่ายๆก็คือเมื่อเข้าสู่การต่อสู้เนี่ย ก็จะอัญเชิญอีวีที่เป็นภูตความทรงจำออกมาเลยนะครับ โดยความเร็วของตัวนั้นน่ะก็จะอยู่ที่ 160 นะครับ โดยจะมี HP เท่ากับ 50% ของ evernight นะครับ และหากใครก็ตามเนี่ยที่มีพลังชีวิตที่ลดลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว evernight หรือตัว EV เองเนี่ยก็จะทำให้ cri dam เพิ่มขึ้น 60% เป็นเวลา 2 turn นะครับ และได้รับ สสารความทรงจำนะครับ ซึ่งสสารความทรงจำเนี่ยก็จะเป็น mechanic หลักอีกอย่างหนึ่งของตัว evernight นะครับ ที่จะเป็น stat ที่จะขึ้นกับตัวละครเลยนะครับ ดูได้ที่หน้าตัวละครเลยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเวลาเราเลือดลดเนี่ยมันก็จะได้ผลตรงเนี้ย2หน่วยนะครับ ซึ่งก็จะได้ stack 2หน่วยนั่นเอง แต่ถ้าเกิดเราโดนโจมตีเนี่ยมันจะทำงานแค่1ครั้งเท่านั้นนะ วนเมื่อถึง turn ของตัวเองนะครับ มันจะทำงานแบบนี้นะครับ แล้วก็เมื่อ evernight เนี่ยมีสสารความทรงจำมากกว่าหรือเท่ากับ 16% เนี่ยจะลบล้าง และต้านทานต่อสถานะ debuff ทุกอย่างเนี่ย นั่นเองนะครับ แล้วก็หากภูตความทรงจำเนี่ยอยู่ในสนามนะครับ ก็จะทำการเร่ง action ทันที โดยเอฟเฟกเนี่ยก็จะพร้อมทำงานทันทีก็คือมันจะเป็นการที่เร่ง action ขึ้นมา แล้วก็จะเป็นการทำให้ภูตความทรงจำเนี่ย เข้าสู่โหมดการโจมตีแบบพิเศษนั่นเองนะครับ ซึ่ง skill ต่อสู้ของ evernight เนี่ยครับก็จะเป็นการกดแบบไม่ใช่แต้มนะครับ แต่จะเป็นการใช้ HP ของตัวเองแทนนะครับ 10%นะครับ ก็จะเป็นการอัญเชิญ EV ออกมานั่นเองนะครับ แต่ถ้าเรามี EV ในสนามแล้วก็จะเป็นการ heal นะครับ ซึ่งหลังจากที่เรากดเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม crit damage ให้กับภูตความทรงจำฝ่ายเราทั้งหมดนะครับ 24%นะครับของ crit damage ตัวเองนะฮะ ซึ่ง crit damage ของ evernight เนี่ยถ้าสมมติว่าถ้าทำถึง 200 เนี่ย 24%ตรงนี้ก็จะเป็นการ buff ถึง 400 ไม่ใช่ 48%นั่นเองนะครับถือว่าเยอะมากๆนะครับ โดย เริ่มต้นแต่ละ turn ในระยะเวลาต่อเนื่องจะลดลงนั่นเองนะครับ ซึ่งไอตัว buff crit damage ตรงเนี้ยมันจะลดลงก็ต่อเมื่อเข้าสู่ turn ของ evernight นั่นเองนะครับ ก็ แล้วถ้าหาก เมื่อปล่อย skill ต่อสู้นะครับ ก็จะได้รับ สสาร 2 หน่วยด้วยนั่นเอง แต่ถ้าอยู่ในสถานะปริศนาการนะครับ ก็จะเป็นการ เพิ่มอีก 12 หน่วยนั่นเองนะครับ ก็คือกด skill เนี้ยเพิ่ม 14 หน่วยนะฮะ ดีมากๆนะครับ แล้วก็เลือดตัวเองลดอีกก็จะได้อีก 2 หน่วยนะครับ เต็มเลยนะฮะ ได้ใช้งานเลย 16 นะครับ แน่นๆเลย กด T action ตัวเองได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของปริศนาการเนี่ยที่เป็นสถานะตรงเนี้ยเราก็สงสัยว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันคือ ulti นั่นเองนะครับซึ่ง ulti เนี่ยก็จะเป็นการอัญเชิญ EV นะครับได้เช่นกันนะ ก็คือเป็นภูตความทรงจำนั่นเอง แล้วก็จะสร้าง damage เท่ากับ 200% ของ HP EV นะครับ ให้แก่ศัตรูทั้งหมดนะครับ และ evernight เนี่ยจะเข้าสู่สถานะปริศนาการนะครับ ซึ่งเมื่อเข้าสู่สถานะปริศนาการเนี่ยศัตรูทั้งหมดจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นอีก 30% นั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะเป็นการ buff แบบในรูปแบบที่ว่าไม่ว่าศัตรูตัวไหนจะเข้ามาในสนามเนี่ยมันก็จะเป็นการลดนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดมันมา wave ใหม่หรือมันเสกมาอะไรเงี้ยมันก็จะได้รับผลตัวนี้เช่นกันนะครับ และภูตความทรงจำ EV เนี่ยก็จะสร้าง damage เพิ่มขึ้นอีก 60% นะครับ แล้วก็จะต้านทานสถานะ debuff ประเภทควบคุมนะครับ อีกทั้งปริศนาการเนี่ยก็จะเป็นการได้รับ 2 ชาร์จนะครับ และใช้ชาร์จ 1 หน่วยนั่นเอง คือพูดง่ายก็คือ ทุกๆการโจมตี ทุกๆการโจมตีที่เกิดจาก EV ตรงเนี้ยที่มันเป็นท่าโจมตีแบบพิเศษอ่ะก็จะเป็นการใช้ชาร์จตรงนี้นั่นเอง คือมันไม่ได้บวกเป็น turn นะไอตรงปริศนาการเนี่ยมันจะลดทุกครั้งที่ใช้ท่าโจมตีแบบพิเศษนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ ulti นะ เดี๋ยวเราไปดูทักษะภูตของ EV กันดีก่อนนะครับ ว่าตัวละคร EV เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะ ก็คือเป็นภูตความทรงจำนั่นเอง ซึ่ง EV เนี่ยก็จะมีต้านทานสถานะ debuff ควบคุมนะครับ แล้วก็จะเพิ่มโอกาสการถูกโจมตีเพิ่มขึ้นนะ และเมื่ออยู่ในสนามเนี่ย evernight และตัว EV เองเนี่ยจะสร้าง damage เพิ่มขึ้นอีก 50% นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ ว่าเมื่อถูกอัญเชิญตรงเนี้ยก็จะเป็นการเร่ง action ตัวเองเลยนะครับสำหรับตัว EV นะ แล้วก็ ในส่วนของ พรสวรรค์ถัดไปนะครับในส่วนของ EV นะก็เมื่อหายไปนะครับก็จะเป็นการเพิ่ม ความเร็วให้กับตัว evernight เนี่ย 10% นะครับและถ้าหากหายไปด้วยท่าการโจมตีแบบพิเศษนะครับ ก็จะเป็นการที่จะคำนวณจากสสารทุกอย่างที่เสียไปนั่นเองนะครับซึ่งมันจะสูงสุดได้ที่ 40% นะครับ สูงสุดได้ที่ 40 หน่วยนั่นเองก็คือพูดง่ายๆก็คือมันจะมี stack ที่ขึ้นว่าสสารความทรงจำนะครับทุกครั้งที่ใช้หลังจากที่เราใช้ท่าโจมตีแบบพิเศษอันนั้นไปเราจะสูญเสียตรงนั้นทั้งหมดใช่ไหมครับซึ่งในส่วนนั้นน่ะมันก็จะเอามาคำนวณเพิ่มความเร็วตรงนี้ด้วยซึ่ง 10% เนี่ยมันจะมีตั้งต้นอยู่แล้วแต่ถ้าหากเรามี stack ถึง 40 เนี่ยมันก็จะทำงานได้มากสุดตรงนี้เลยนะครับก็คือจะไปทำงานเพิ่มความเร็วได้ที่ 50% นะครับแต่ตรงนี้มันจะถูกลบล้างเมื่อ evernight เข้า turn นั่นเองพูดง่ายคือความเร็วตรงนี้มันจะหายไปเมื่อ evernight ทำการ action นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของทักษะภูตที่เป็นท่าโจมตีนั่นเองนะครับซึ่ง skill การโจมตีตรงนี้มันจะเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับอันนี้เป็นการโจมตีแบบปกตินะก็จะเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยว โดยจะอิงจากตัวที่ evernight โจมตีล่าสุดนั่นเองนะครับ จะสร้าง damage เท่าน้ำแข็งเท่ากับ 50% ของ HP สูงสุดนะ แล้วก็สสารความทรงจำทุกๆ 4 หน่วยเนี่ยที่ evernight มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยจะทำให้ damage น้ำแข็งเพิ่มขึ้นอีก 10% นั่นเองนะครับทุก 4 หน่วยนะ แล้วก็ จะเพิ่มสสารความทรงจำหลังจากที่เราโจมตีท่าเนี่ยให้เพิ่มอีก 1 หน่วยด้วยนั่นเองโดยท่าโจมตีแบบพิเศษของตัว EV นะครับก็จะเป็น ท่า เมื่อมีมันจะทำงานก็ต่อเมื่อเรามีสสารความทรงจำ 16 หน่วยนั่นเองนะครับเมื่อ evernight ไม่ติดสถานะควบคุมเนี่ยและสสารความทรงจำทุกๆ 1 หน่วยเนี่ยจะทำให้1หน่วยที่มีในปัจจุบันเนี่ยสร้าง damage 12% เพิ่มขึ้นอีก 12% ของ HP สูงสุดของ EV นะครับแต่แก่ศัตรูเป้าหมายหลักนะครับแล้วก็จะเป็นการเพิ่มอีก 6% แก่ศัตรูเป้าหมายรองทุกๆตัวนั่นเองซึ่ง damage ตรงเนี้ยมาทำงานกับศัตรูทั้งสนามอยู่แล้วนะครับแล้วก็เมื่อปล่อย skill ตรงเนี้ย จะสูญเสียสสารความทรงจำแล้วก็ HP สูงสุดนะครับซึ่งในท่าโจมตีแบบพิเศษตรงเนี้ยมันนับว่าเป็นการลดเลือดด้วยนั่นเองนะครับ ก็ง่ายนะ พูดง่ายก็คือทุกครั้งที่เราใช้ ท่าปล่อยท่าเนี่ย มันจะมีค่า สสารความทรงจำตรงเนี้ยทุกๆ1หน่วยมันจะมาเพิ่มความเสียหายด้วยนั่นเองซึ่งถ้าเกิดเราเก็บได้เยอะมันก็ยิ่งแรงด้วยนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของท่าโจมตีแบบพิเศษนะครับ ของ EV นะ พรสวรรค์เพิ่มเติมของ evernight ที่เราอัพกันระหว่างทางนะก็จะมีในนี้นะครับก็ผมอันแรกนะครับก็เมื่อเข้าสู่การต่อสู้เนี่ยจะฟื้นฟูพลังงาน 70 หน่วยและได้รับสสารความทรงจำ1หน่วยนะครับและเมื่อ evernight หรือผู้ความทรงจำของฝ่ายเราเนี่ยปล่อย skill นะจะฟื้นฟู พลังงาน 5 หน่วย และได้รับสสารความทรงจำ1หน่วยนั่นเอง ก็คือพูดง่ายๆนะครับ ก็จะเป็นการช่วย ในการที่จะเพิ่มพลังงานให้กับ evernight นั่นเอง ด้วยความที่ว่า evernight เนี่ยใช้พลังงานสูงสุดอยู่ที่ 240 เลยนะครับ ซึ่งมันเยอะมากๆนะ ซึ่งมันจะมีในส่วนเนี่ยที่มันจะช่วยนะ ก็คือ evernight หรือตัวภูตความทรงจำต่างๆเนี่ย ถ้าเกิดเราปล่อย skill นะ ก็จะได้รับพลังงาน 5 หน่วย แล้วก็ได้รับสสารความทรงจำ1หน่วยนะ จะช่วยในการเก็บ stack แล้วก็ช่วยในการฟื้นฟูพลังงานให้กับ evernight ได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็พรสวรรค์ถัดมานะครับ ที่เราบอกว่าตัวเนี้ยทำไมมันถึงต้องเล่นกับผู้ความ ทำไมตัวเนี้ยมันถึงต้องเล่นกับความทรงจำนะครับ เพราะว่ามันจะมี fix team อยู่นะครับ ก็คือถ้าหากเราใส่ความทรงจำเนี่ย 1 2 3 4 ตัวเนี่ยหรือมากกว่านะครับ ก็จะได้รับ ทำไมถึงเรียกมากกว่า หรือมันจะจัดได้มากกว่านี้ <laughs> อะไรกันเนี่ย และก็คือพูดง่ายนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราใส่ ภูตความทรงจำนะตามลำดับในทีมประมาณนี้นะ ตามจำนวนทีมนะครับ ก็จะมีผลทำให้ มี buff damage critical ให้กับภูตความทรงจำประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ 1 ตัวเนี่ย ก็จะได้ 5% ถ้า 2 ตัว 15 แต่ถ้า 3 ตัวเนี่ยข้ามไป 50 เลยนะครับ แต่ว่า 4 ตัวเนี่ย ไป 65 นะครับ ซึ่งในส่วนของการที่มันจะใส่แล้วมันคุ้มเนี่ย มันก็คือ 3 ตัวขึ้นไปนะครับ ซึ่งมันจริงๆอ่ะ มันถือว่า 3 ตัวเนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโหดมากๆแล้วนะครับ เพราะว่าจาก 15 มันโดดไป 50 เลย แล้วมันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างแบบโห มัน ดูแบบดูดีมากๆนะครับ ในส่วนของ buff ตรงนี้นะ ซึ่งมันทำให้การเล่นของตัวละครตัวเนี้ยมันไม่ได้หลากหลายขนาดนั้น แต่ นั่นแหละฮะ มันก็คือเป็นการเล่นที่ดีที่สุดของตัวละครตัวนี้นั่นเอง มันออกแบบเพื่อการนี้โดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับ ทุกอย่างเนี่ยมัน support การเล่นภูตความทรงจำอยู่แล้วนะครับ แล้วมีพรสวรรค์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มันจะช่วยทำให้ critical damage critical ของตัว evernight แล้วก็ Evie นะครับ เพิ่มขึ้นอีก 35% นะครับ และเมื่อปล่อย skill เนี่ย ก็จะใช้ HP อีก 5% ของ HP ปัจจุบันนะครับ และทำให้ damage critical ของทั้งคู่เนี่ย เพิ่มขึ้นอีก 15% นะครับ พูดง่ายๆก็คือไอตัวดั้งเดิมของ skill ต่อสู้ของตัวละครตัวเนี้ย มันจะเป็นการลด HP แล้ว 10% นะครับ ตรงนี้มันก็จะช่วยลดให้อีก 5% นะครับ แล้วก็เนี่ยมันจะมี buff ของตัว skill ต่อสู้ที่ก่อนหน้าเนี่ย ที่มันจะมีการ buff ให้กับภูตความทรงจำนะครับ นะ ก็ไปดูภูตความทรงจำนะครับ มันจะมีการ buff critical damage ให้กับภูตความทรงจำอยู่แล้วนะครับ 24% ของ HP ของค่า critical ของ evernight นั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนตรงเนี้ยมันก็จะช่วยเพิ่มให้อีกนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ เพิ่มอีก 15% นะ และหลังจากภูตความทรงจำเนี่ยปล่อยท่าโจมตีแบบพิเศษตรงเนี้ย ก็จะเป็นการฟื้นฟูแต้มให้ด้วย ซึ่งมันทำให้การเล่นของตัว evernight เนี่ยค่อนข้างลื่นไหลมากๆนะครับ ซึ่งเป็นตัว sup damage ที่โหเล่นได้ดีมากๆนะ คือนอกจากจะมีการ buff แล้วก็ยังตัวเองก็ยังแรงอีกด้วยนะครับ เป็นอะไรที่แบบเล่นได้คุ้มมากๆนะครับสำหรับทีม มันข้าวนะ ดีมากๆนะครับส่วนทีมผู้ความทรงจำลืมพัน ในส่วนของ light cone นะครับซึ่งแน่นอนที่สุดก็คือเป็นของประจำตัวเลยนะครับแล้วก็มีอันที่มันดีแล้วก็ใช้งานได้นะครับไม่ว่าจะเป็นของน้องข้าวหรือแม้กระทั่งร้านเฮอร์ต้าตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้ดีมากๆนะครับแล้วก็สำหรับใครที่เป็นสายเติมเนี่ยก็มี BP 2 อันนะสามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมเลยนะครับแต่สำหรับ4ดาวเนี่ยสำหรับใครที่ไม่มีนะครับ ก็จะมีที่มันเป็นหน้า ไซรีนนะครับแล้วก็ที่มันเป็นหน้าภายนอกตรงนี้ก็ใช้งานได้เช่นกันนะ ก็ถือว่าแบบโอเคอยู่นะครับ นะ แล้วก็ในส่วนของ light cone ประจำตัวเนี่ยมันมีความสามารถยังไงบ้างนะครับก็คือเป็นเมื่อเราใช้เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม HP ให้กับผู้สวมใส่เนี่ย 30% นะครับและเมื่อผู้ความทรงจำเนี่ย ใช้ skill นะครับก็จะเป็นการเข้าสู่ก็จะเป็นการเหมือนได้เข้าสู่สถานะนี้นะครับซึ่งสถานะเนี่ยจะทำให้ผู้ความทรงจำของฝ่ายเราทั้งหมดเนี่ยโจมตีในการเพิกเฉย def 20% นะครับแล้วก็สร้างความเสียหายแล้วก็เพิ่มความเสียหายของผู้สวมใส่และผู้ความทรงจำเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 30% นะครับและเมื่อผู้ความทรงจำเนี่ยหายไปเนี่ยผู้สวมใส่เนี่ยจะได้รับพลังงานเพิ่มขึ้นอีก 8 หน่วยนั่นเองนะครับถือว่า support การเล่นของน้องข้าวได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ buff ผู้ความทรงจำอื่นๆการ buff ผู้ความทรงจำตัวเองแล้วก็มีการเพิ่มพลังงาน ulti ด้วยนั่นเองนะครับถือว่าครอบคลุมมากๆนะการใช้งาน ของตัว light cone ประจำตัวนะครับ แล้วก็ในส่วนของ relic กันบ้างนะครับแนะนำที่สุดเลยครับก็คือ World Remaking นั่นเองนะครับก็จะเป็นการเพิ่มอัตราคริให้กับผู้สวมใส่เนี่ยสำหรับเซต2เนี่ย 8% นะครับแล้วก็เซต4เนี่ยก็จะเป็นการทำให้เมื่อผู้สวมใส่เนี่ยปล่อยการโจมตีปกติหรือ skill ต่อสู้เนี่ย หากมีผู้ความทรงจำของผู้สวมใส่เนี่ยอยู่ในสนามนะครับ HP สูงสุดของผู้สวมใส่และผู้ความทรงจำเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก 20% นะครับแล้วก็ทำให้ฝ่ายเราทั้งหมดเนี่ยเพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 15% นะครับ ไปจนกว่าผู้สวมใส่จะปล่อยการโจมตีและ skill ต่อสู้อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งเอาจริงมันก็ พอเราปล่อย skill ต่อสู้และโจมตีอีกรอบหนึ่งมันก็จะทำงาน buff อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งเอาจริงอ่ะมันจะเป็นการเพิ่ม HP ให้กับผู้สวมใส่แล้วก็ผู้ความทรงจำของผู้สวมใส่นะแล้วก็จะเป็นการ buff damage ให้กับทั้งทีมเลยนะครับซึ่งเซตเนี่ยมันจะเป็นเซตที่ดีที่สุดแล้วก็ การใช้งานของตัวevernight เนี่ยจะใช้งานได้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของจักรวาลประดับนะครับก็คือ Bone Collection นั่นเองนะครับด้วยความที่ว่าเป็นสาย HP เนาะเราก็จะใส่ตัวนี้นะฮะที่มันเป็นการเพิ่ม HP นะครับ 12% นะครับ ก็หากมี HP มากกว่า 5,000 นะครับก็จะทำให้ damage critical ของผู้สวมใส่และผู้ความทรงจำเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 24% นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าใช้งานที่ดีมากๆอีกอย่างหนึ่งนะแล้วก็มีเซตหนึ่งนะครับสำหรับจักรวาลประดับนะครับก็คือเป็นเซต อาคาเดียนั่นเองนะครับ โดยเซตอาคาเดียเนี่ยก็จะเป็นการที่เราจะนับจำนวนทีมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลดหรือเพิ่มนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการที่ไม่เข้ากับ4นั่นเองนะครับ ซึ่งในกรณีของตัวทีม evernight เนี่ยก็จะต้องเกินจาก 4 นั่นเองนะครับ ซึ่ง buff สูงสุดนะครับจะอยู่ที่ 4 นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นทำงานได้สูงสุดอยู่ที่ 36% นั่นเองนะครับ ในส่วนของ buff damage ที่ได้จากตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะจึงแต่ว่าเซตอาคาเดียเนี่ยมันจะ เพิ่มเฉพาะตัวเองนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ประมาณนี้นะฮะ ในส่วนของ stat แนะนำนะครับ ในส่วนต่างๆของตัว light ของตัว relic นะครับ เราจะต้องใส่อะไรกันบ้างนะครับ ก็คือเป็นเสื้อเนี่ยเราสามารถใส่ได้ทั้ง crit dam หรือว่า crit rate ก็ได้นะครับ รองเท้าเนี่ยเป็น speed นะครับ ส่วนลูกแก้วเนี่ยเป็นโบนัสน้ำแข็งหรือว่า HP เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ แล้วก็ส่วนของสร้อยเนี่ยเราสามารถใส่ทั้ง HP เปอร์เซ็นต์แล้วก็ Energy Gen นะครับ ตามขาดได้เลยนะ แต่เอาจริงก็เป็น HP ก็น่าจะเพียงพอละ เพราะว่าจริงๆมันส่วนของการเพิ่มพลังงานของ evernight เนี่ยมันก็มีในการช่วยด้วยเช่นกันนะ แล้วก็ในส่วนของถ้าแต่แนะนำนะครับเป็น HP เนี่ยเราทำ 5,000 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ส่วนของ Speed เนี่ยเราทำ134 ขึ้นไปนะครับ crit rate เนี่ยเราทำ50 ขึ้นไปนะ แล้วก็ crit damage เราทำ120 ขึ้นไปนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของทีมนะครับด้วยข้อจำกัดของตัว evernight เนี่ยมันจะเล่นได้กับทีมความทรงจำเท่านั้นนะครับ แล้วก็มันจะมีแนะนำประมาณนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมน้องข้าวหรือทีม RKR เนาะเราสามารถเลือกได้ตามความเหมาะสมเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งการเล่นตัว evernight เป็น hyper carry นะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำนี้เท่าไหร่นะครับแต่เอาจริงก็เล่นเป็น support ไม่เป็นทีมแบบ sup damage ทีมต่างๆ ที่เป็น 2 ทีมนี้ก็ค่อนข้างโอเคแล้วนะครับ ในส่วนของทีม RKR เนี่ยก็เฉยๆมากๆนะครับ ไม่ได้แบบโดดเด่นหรือแรงขึ้นขนาดนั้นนะครับ โดยรวมแล้วแบบทีมเดิมมันจะเล่นได้ค่อนข้างลื่นไหลกว่านะครับ เพราะด้วยข้อจำกัดของตัว evernight เนี่ยมันจะต้องเล่นกับความทรงจำเท่านั้นนะ ซึ่งในด้านการจัดทีมเล่นกับทีม RKR เนี่ยมันก็จะต้องขาดตัวต่างๆ ที่มันเป็นช่วยในการ buff damage โดยตรงนะ ซึ่งก็อาจจะ damage อาจจะลงก็ได้นะ หรือ อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ ทีมน้องข้าวดีสุดนะ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของทีมนะ ขาดเหลืออะไร หรือว่ามีทีมแนะนำอะไรนอกเหนือจากเนี้ยก็สามารถใช้สามารถแนะนำกันได้นะ วันนี้เลยนะครับในส่วนของทีมนะ สรุปจบนะครับ โดยส่วนตัวเรามองว่าตัว evernight เนี่ยค่อนข้างจะเฉยๆเนาะด้วยความที่ว่าข้อจำกัดของทีมเนี่ยค่อนข้างเฉพาะทางมากๆนะครับ ที่ต้องเล่นกับความทรงจำเท่านั้นเนี่ย และเน้นลดเลือดเพิ่มเลือดเนี่ยเรียกได้ว่าแบบไว้ แบบโดยตัวส่วนตัวผมเองอ่ะค่อนข้างอวยน้องมีนาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเราก็เปิดอยู่แล้วโดยที่ไม่ได้คิดอะไรนะครับ ซึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับมันเล่นกับทีมน้องข้าวนะได้ดีที่สุดเลย ซึ่งก็นั่นแหละฮะก็ทีมมันค่อนข้างแคบเนาะแต่สำหรับคนที่จะมาเปิดเพื่อเล่นกับทีมน้องข้าวเนี่ย อันนี้ก็เป็นทีมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างแนะนำนะ เพราะว่ามัน support ในด้านของการเพิ่มแต้มแล้วก็มี sub damage ที่มันจะเป็น damage ตรงเนี้ยช่วยด้วยนั่นเองนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ช่วยได้เยอะมากๆนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าในอนาคตเนี่ย ตัวละครตัวเนี้ยมันก็จะดีหรือเปล่านะครับ ด้วยความที่ว่ามัน support ทีมนี้เนาะมันทำให้ทีมเนี้ยมันแข็งแกร่งมากขึ้น ซึ่งเดิมทีมันแข็งแกร่งขึ้นอยู่แล้วนะครับ เนาะด้วยการเล่นเนี่ยมันเป็นตัวที่ถึงแม้ว่าพลังงานมันจะค่อนข้างสูงเนี่ยแต่มันเป็นการเก็บที่มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะเราไม่ได้รู้สึกว่าพลังงานมันเก็บยาก นะครับผมแล้วก็แบบมี buff ในด้านของการที่แบบ buff เพิ่มแบบพูดความทรงจำอะไรเงี้ยแบบในด้านของการ buff พูดความทรงจำนี้ก็จะเยอะหน่อยนะครับ นะแล้วข้อจำกัดของทีมแล้วก็ทีมอื่นเนี่ยก็ไม่ได้คุ้มขนาดนั้นนะครับแต่สำหรับคนที่แบบอวยน้องข้าวอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะแนะนำนะเอามาเล่นนะ แต่สำหรับคนที่แบบอย่างผมเนี่ยก็คือขาดไฮยาซีนเนี่ยคือไม่มีไฮยาซีนมันเล่นได้ค่อนข้างจะแบบลำบากแล้ว <laughs> แอบขัดใจนิดๆหน่อยๆนะแต่ว่าก็ยังพอเล่นได้นะแต่ก็นั่นแหละมันไม่ได้ประสิทธิภาพสูงสุดก็ไม่เป็นไรโอเค ก็มีประมาณนี้แหละ ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนบ๊ายบายละเจอกันขอให้ไม่หลุดเลยนะ